สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคย วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นร้อนในวงการยุทโธปกรณ์ของไทย นั่นคือการจัดหาปืนใหญ่สนามใหม่ของทบ.ไทย หลังจากมีข่าวว่ากองทัพบกไทยมีความสนใจจัดหาปืนใหญ่สนามแบบ M777 จาก BAE System เพื่อทดแทนปืนใหญ่รุ่นเก่าของเรา ด้านจีนก็ไม่ยอมแพ้เช่นกัน และได้ส่งปืนใหญ่ AH4 เข้ามาแข่งขันด้วย นับว่าเป็นอาวุธอีกชิ้นที่น่าจับตามองไม่น้อยเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่า M777 และ AH4 ต่างก็อยู่ในกลุ่มปืนใหญ่ลากจูงน้ำหนักเบาเช่นกัน นี่คือคอนเซปต์สำคัญของสงครามยุคใหม่ที่ต้องการความเร็วและความคล่องตัวสูง จะเห็นได้ว่า AH4 มีน้ำหนักเพียง 4,500 กิโลกรัม ซึ่งหนักกว่า M777 เพียงเล็กน้อยเท่านั้น นี่คือหัวใจสำคัญที่ทำให้ปืนใหญ่น้ำหนักเบาสามารถตอบโจทย์ทบ.ในการปฏิบัติการที่ต้องการเคลื่อนที่และเข้าถึงพื้นที่จุดปะทะได้อย่างรวดเร็ว จุดแข็งของ AH4 มีความคล่องตัวสูงทางยุทธวิธี ด้วยน้ำหนักที่เบาทำให้สามารถลากจูงด้วยรถบรรทุกขนาด 4x4 ทั่วไป และที่สำคัญที่สุดคือความสามารถในการขนส่งทางอากาศได้อย่างสบายไม่ต่างจาก M777 ปืนใหญ่ AH4 สามารถลำเลียงโดยเฮลิคอปเตอร์หนัก ซึ่งช่วยให้สามารถนำไปติดตั้งในพื้นที่ทุรกันดารเช่น บนภูเขา หรือเกาะได้อย่างรวดเร็วมาก การเข้าประจำพื้นที่และเก็บปืนก็รวดเร็วมากเช่นกัน AH4 ใช้เวลาน้อยกว่า 3 นาที ในการเข้าที่ตั้งยิง และเก็บปืนเพื่อเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่ได้ภายในเพียง 2 นาที สิ่งนี้ช่วยลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีตอบโต้ได้อย่างมาก แม้จะเบาแต่ AH4 ไม่ได้ลดทอนอำนาจการยิงลงเลยด้วยลำกล้องขนาด 155 มม. 39 คาลิเบอร์ ทำให้มันมีระยะยิงสูงสุดถึง 40 กิโลเมตร เมื่อใช้กระสุนแบบเพิ่มแรงขับจรวด ที่น่าสนใจคือเรื่องของกระสุนนำวิถีในขณะที่ M777 ใช้กระสุนนำวิถีด้วย GPS อย่าง Excalibur ทาง AH4 ก็มีกระสุนนำวิถีความแม่นยำสูงของตัวเอง นั่นคือ GP6 ซึ่งกระสุนนำวิถีด้วยเลเซอร์ที่มีระยะยิงประมาณ 25 กิโลเมตร แม้จะใช้เทคโนโลยีคนละแบบ แต่ก็มอบความแม่นยำระดับสูงให้กับทหารปืนใหญ่ได้ไม่ต่างกัน ปัจจุบันสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เป็นลูกค้ารายแรกๆที่ยืนยันการจัดซื้อ AH4 ไปใช้งาน ซึ่งแสดงให้เห็นว่าปืนใหญ่นี้มีมาตรฐานที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล สำหรับทบ.ไทยการมี M777 เป็นตัวเลือกที่ดีเยี่ยมอยู่แล้ว แต่ AH4 ก็อาจเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าพิจารณา หากต้องการเทคโนโลยีที่ใกล้เคียงกัน ในราคาที่อาจจะเข้าถึงง่ายกว่า หรืออาจเป็นส่วนหนึ่งของการกระจายแหล่งที่มาของอาวุธ เพื่อความมั่นคงทางยุทธปัจจัยในระยะยาว ไม่ว่าทบ.จะเลือก M777 หรืออาจมีโอกาสพิจารณา AH4 ในอนาคต สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ ปืนใหญ่สนามยังคงเป็นราชาแห่งการรบ ที่จำเป็นต้องมีความล้ำหน้าและความคล่องตัวเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามในยุคสมัยใหม่ และเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับปืนใหญ่ AH4 คะ คิดว่าทบ.ควรมีตัวเลือกจากจีนหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราได้เลยที่ด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อติดตามข้อมูลยุทโธปกรณ์ที่น่าสนใจจากเรานะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ